ริษัทเจดิสพรีบิวเตอร์จำกัด คุณธนภัทรสุจินทรนิธิกรรมการบริหารบริษัทเจดิสพรีบิวเตอร์จำกัดค่ะ ทุกท่านนะคะที่อยู่บนเวทีในขณะนี้คือคณะผู้บริหาร ทุกท่านนะคะมุ่งมั่นและก็ตั้งใจมีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลค่ะ จนทำให้ JDC คุ้มค่าเคียงข้างคุณ เป็นห้างที่พี่น้องชาวจังหวัดหนองบัวลำพู ให้การยอมรับ และไว้วางใจค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะผู้บริหารด้วยค่ะ ภาพแห่งความประทับใจนะคะ ลำดับถัดไปค่ะขอกราบเรียนเชิญท่านดร.วุฒิพงศ์สิริสถิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพู ท่านสวัยโกติยะรองนายกเทศมนตรีเมืองหนองบัวลำพู ท่านพิชัยแก้วประเสริฐหัวหน้ากลุ่มกำกับและพัฒนาเศรษฐกิจการค้าจังหวัดหนองบัวลำพู รักษาราชการแทนพาณิชย์จังหวัดหนองบัวลำพูให้เกียรติขึ้นเวทีร่วมเปิดงานและตัดริบบิ้นด้วยค่ะ ขอกราบเรียนเชิญค่ะ ทุกท่านนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้ คือผู้หลักผู้ใหญ่ ของจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ และผู้ทรงเกียรติทุกท่านค่ะ ตอนนี้ทุกท่าน ได้ขึ้นสู่เวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือภาพแห่งความประทับใจค่ะ ขอเก็บช็อตนี้ก่อนนะคะ ลำดับต่อไปค่ะ เราได้รับเกียรติเป็นอย่างสูงนะคะจากบุคคลสำคัญ พ่อเมืองของจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูดิฉันขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธี ท่านสุวิทย์ จันทวร ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ ท่านคือพ่อเมืองของจังหวัดหนองบัวลำพูค่ะ ขอเรียนเชิญท่านกล่าวอวยพรแล้วก็เปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรียนกรรมการบริษัท